เป็นจั่งใดก็ค่อยมักมาหาหมอแท้นัดหมอไว้บ่นัดหมอผู้สาวไว้บ่
อ๋อบ่ได้นัดหลา
ฮะ <laughs> ว่านัดหมอผู้สาวไว้น่ะมาทุกอาทิตย์แท้บอกแม่ยายย่อยเด้นัดผู้หมอผู้สาวไว้นี่
โอ้
<laughs> ถ้ามันบ่เป็นหยังก็สิบ่อยากมาล่ะติ
มันเข้ามาคักมันบ่ได้หลับได้นอนได้เฮ็ด
อ๋อ
คันจนบ่ได้หลับได้นอน
อ๋อ
กลางวันก็เกากลางคืนก็เกาเกาหลายมันบ่เปียเฮ็ดจั่งใดน้ำหนองน้ำเหลืองก็ไหลออกเนาะความเกาหลายน้ำเลือดน้ำเหลืองมันแผลมาทายามันบ่มียากินยาทา
อืม อืม
มันแฮ่งเป็นหลายตัวนอนเวลาแฮ่งเป็นหลายบ่มาก็คันมาหาจั่งซี้ก็อยู่นี่มีแรงก็กินกาแฟเข้าไปพอได้เฮ็ดเวียกของเขาคือ
อ๋อ
แต่ว่ากินกาแฟซุมบ่เมื่อยว่ามันเป็นอยู่หลายหลายว่าหั้นแต่กินกาแฟก็ยังเมื่อยอยู่
กาแฟพญพลเด้
โอ๊ย เออน่ะซุมของเนี่ยของมีคนกินมันบ่เมื่อย
โอ้กินแล้วมันบ่เมื่อย
เออคือจะเฮ็ดเวียกอยู่หั้นนะ
อ๋อ
แต่ว่าซุมกินของตลาดราคาซองซองแดงมันกินแล้วมันเมื่อยมีแต่อยากนอนอยู่ทั้งอยากนอน
อ๋อ อืม
มันบ่แข็งแรงเลย
ของเพิ่นมันเป็นอาหารเสริมมันมันมันเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพเด้เป็นอาหารเสริมมันคล้ายๆอาหารเสริมเลยอืมของพญพลกาแฟก็ช่วงเมื่อกี้ผมก็บ่ได้มาล่ะช่วงช่วงเป็นหนักๆผมก็บ่ค่อยได้มาไงบ่ได้เอากาแฟมาฝาก ค่าพรีเซนเตอร์พ่อใหญ่พลเด้อพ่อใหญ่ทศเอ้ยพ่อใหญ่พ่อใหญ่พลเอ้ยค่าพรีเซนเตอร์พ่อใหญ่พลเด้อโฆษณาขายของให้เด้นี่
กินกาแฟซุมนี้มันแข็งแรงมันหานั่นเดียว
มันเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพตัวพ่อของของลุงพลอ่ะอืมของแต่ของผมกินของพ่อใหญ่พลแล้วกินแล้วอยากนอนเด้อบัดนี้
บ่อยากนอนแหล้วแข็งมันอยู่ดีมีแรงเลยไปเฮ็ดเวียกตัวคนบัดเอา
อ๋อ
คันคันกินก็คือกินซุมของตลาดเขาซุมซองเขาเฮ็ดไว้กินแล้วคันมันอยากนอนมันบ่อยากเฮ็ดเวียกคนเดียวแล้วเขาบ่อยากเฮ็ดได้บัดนี้
อืม
ง่วงง่วงอยู่หั้นบัด
โอ้กลายเป็นเมากาแฟเลย
เออ
เหลือจะกล่องของลุงพลอ่ะ
เฮ็ดของเดียว
เหลือกล่องเดียว
อืม
อ้าว
มันกินแล้วผักแหล่ได้บัดนี้
โอ้ยกินกับอ้ายอีก
เออ
<laughs> กินทั้งคู่เลยกินทั้งพ่อทั้งลูกเลยตอนนี้โอ้สิบ่ได้สั่งมาให้อีกบ่บัดเนาะบัดนี้เนาะไปไปขอพ่อใหญ่พลดีกว่าฝากถึงพ่อใหญ่พลกาแฟพ่อใหญ่ทนเหลือกล่องเดียวเด้อ <laughs> ค่าโฆษณาให้เด้อพ่อใหญ่พล บัดนี้ไปไสไปซื้อข้าวไปซื้อบักหมากให้แม่ยายย้อยติบาดที่นี่
มื้อกินมื้อละสองเที่ยแหล้ว
อ๋อที่แหล่
บ่แล้วแล้วเที่ยเดียวมันจักหนีไปหามาเสียแล้วแต่มาซองบ่ไป
โอ้ ของเจ้ากินมื้อละสองซองเลย
สองแล้ว
เบ้า เบิ่งอยู่เรือนยังเหลือบ่อยู่เรือนบ่เหลือนำเพราะว่า มื้อนั้นผมขนมาให้เบิดแล้ว
กินแล้วมันไม่แห้งนะเพราะกินแม่มันทีไหนเพราะ
เออ
กินเขาอาเที่ย
กินข้าวแซ่บบ่
กินเขาก็แซ่บอยู่
เออ ไคอยู่เนาะ
มันมีท้องอาเที่ยก็ทอดกระแทกไว้ก็แล้วได้คือกัน
อืม
กินเขาแล้วเอาคือยังเป็นมีท้องมันก็เป็นว่าได้หดีกาแฟกัน
อืม
อิ่มท้องเลย
อ๋อ อย่าไปเฮ็ดหยังหลายเถาะเฮ็ดหยังก็บ่ต้องบ่ต้องฟ้าวบ่ต้องคิดว่ามันสิบ่ทันใจดอก
ว่าเปิด
<laughs> บ่เฮ็ดกูก็บ่มีหยังเฮ็ดติ
นี่กูไปตัดต้นอันเห็นว่าต้นอันอยู่รอเฮียน
เออเห็นอยู่
กูลากมากูลากมาได้สามต้น ลากมากูเอาลงฟัง ฟันสองต้นลงสาเลยลากช่วยช่วยลากมาฟันใส่ เออ
เครียดมันหลายเนาะ
บ่มันมันลงเลยบ่ได้เขี้ยเด้
อ๋อเหรอ
มันลงมาในสามันปลายมันปลายลงจุ่มน้ำแม่นบ่
เออ
กูลากมาจะบ่ขันดินทาดินลงไป
เออ
มันฝนตกมามันซ้อมันซ้อมันซ้อหาเสาอ่ะเนี่ย
อ๋อ ไอ้ต้นตาวอยู่หน้าเรือนน่ะนะ
อ่า ต้นตาวอยู่ขาวเฮียน่ะ แล้วมายังอยู่สองต้นเสียมา ร่องไปอีกเลย
อ่า
เดี๋ยวฟันลงมันเบิดอยู่ ไอ้ซาดินลงไปถมดินเลย ใส่ห่านมาอยู่เฮ็ดห่านใส่
อืม
ห่านเราฟังสา
เออ ก็คิดอยู่คิดว่าสิเฮ็ดอยู่
อย่างบ่ดีบ่ดีได้เอาดินลงถมไปหันอีกเกดินลงไปถมเป็นพักนะ
อืมมีแต่สิขุดดินขึ้นมายังสิเกียจลงลงไปอยู่
ขุดมาหยัง
เอ้าขุดสาอีกอะเนาะ
โอ้ยถมมันจะหดเนี่ยที่แตกนะสองทำไมกู ทำไมกูว่าถึงเงาเนาะเห็นมันไม่กูหักเด้
<laughs> โอ้โห ก็สิเทปูนนั่นนะเทปูนหน้าบ้านพร้อม
บัดนี้เห็นบ่ล่ะ บัดนี้ก็ไผก็ไรก็สิก็ได้กินนอกินแหนงเลย สิเนี่ยถ้ามีซื้อได้ขาย มัน สิมารถมาจกอ้อมสาเบิดเท่าล่ะปลาไผกู
<laughs>
โอ้ไม่บักม่วงบักมีกู
โอ้ บ่อยบ่อยจกกันบ่นี่
มันขนาด บ่กูบ่อยากให้จกหรอก แม่งสิมาหากูดอกยาม
อ๋อ
ได้ มีไอ้นั่นก็บ่มีเงินจ้างบ่จ้างได้ล่ะ
โอ้โจะ
โอ้ข้อยได้สาลักสองเม็ดเราคอยแน่น
เออ
เขาจกให้เบิด
เอ
ผมอันนี้ข่อยแน่จะจักร้อยรถเสร็จ
อืม
ให้หน้าให้ โอ้ยกูเห็นเขาเลี้ยงกบนะคิด
อยู่ไส
เขาปั้นคู่ขึ้นคิดสาวรถนี่โอ
เออก็นั่น
้
ให้หน้าให้อันเด้ถ้าสิเลี้ยงกบอ่ะ
เออนั่นล่ะ เขาปั้นคู่ทั้งแต่เขาได้ไงเหรอมาเขากลางเอาเยอะมาตั้งกลางด่านเคียงว่า
อืม
ตัวในน้ำเขาบันพักอีโจกมาบอกเอาขอนมาว่างไว้มันคงไงว่านเงียลงไป โอ้ยยังดื่มๆอยู่ เขาว่าเขาเลี้ยงกบหน้าเขากบยังเขาปล่อยแม่ไปขังอ้อมไม่หัน บันเขาจับเขาไม่จับเขาปืนแล้วมันแท่หน้ามัน
อืม
<laughs> เนี่ยวันเนี่ยถึงเวลาวันเนี่ยวันไปเนี่ยมึงเว้นคืนโคกรอฟังคู่สา โอ้ของคอยดีด้วยวะ ว่าคู่สาดีตั้งคู่สาดีกัน ตกจะหาสิบเส้นกะว่าลงหันพอแล้ว หาสิบเส้น ปั่นคู่
ซ้ำนั่นแหล้วบ่ต้องนั่นแหล้ว
ฮะ
บ่ต้องว่าวันคู่สาเด้
บ่
เอาหม้องไร่นานั่นแหม
เออกับมองหายาล่ะ
ซ้ำหน้าซ้ำนั่นแหล้วเอาเวลานั้นน้ำบ่มีก็เอาน้ำบาดาลไปใส่
ตกหา บ่เป็นจังซี่
เปิดน้ำใส่ไว้
กูเองก็หาสิบเส้นจกลงหาสิบเส้นว่าจี มันเป็นสารหน่อยเพียงของเขาเห็นบ่เอาดินทุ่นมาปั้นคู่รอแดนเขาอะนะ
อ๋อ อืม
ให้มันคู่ขึ้นบานเขามา ตั้งผ้าเขียวไว้บานนี้ลงบานนี้ หลักมาตอกดีๆตีนตีนผ้าเขียวดีกับ ทั้งฟังล้ออันฟังสาตัวฟังสาแท้กับไข่ไว้ไหนกบเขาว่าหมุน
อืม
<laughs> ทั้งในน้ำก็พักอีจอกลงไปไปจอกลงไป มีขอนไม้ผู้น้ำมันโยนลงไปให้มันง่อย มันเข้าจากเลยน้ำ กะลีได้มาพักจากแน่ขึ้นมาลีน้ำฟังแน่คนยังไปเต้นสวดสวดน้ำโคสาโอ้ยเขาเขาเขาไป มันยังน้ำคู่สาไง
โอ้สาหน่อยสานั่นน้ำลึกเติบอยู่เด้อฮะ
ใช่
สาหน่อยวะ
โอ้บ
น้ำใสต้องลองไปตะเลนดีเว้ย
เฮ้ยกูไปวาดแหมนึง มึงคิดว่าว่า
มัน บ่ท่วมหัวเจ้าติ
เอ๋อกูว่าจะมุดลงไปกูจะตีนลงไปคีบเอาแห กูว่าจะมุดไปเอาแหมุดว่า
บ่ถึงใจเลย
มุดบ่ถึงเหรอ
ไอ้แอะเราหุ่นลงลึกอีกเด้อหั่นน่ะ
มุดบ่ถึงวันกูว่าจะตีนเด้ตีนลงไปคีบเอาแหซื้อยังเด้บ่ถึงแหอยู่
โอ้
กันมุดลงไปเอาเด้นี่
เออ
อาที่ แม่มึงบ่นี่วะ ตัดไปสามว่าก่อเอาแห
<laughs> เออ
ก็แหลากเข้ามาได้พอนิดสองตัว <laughs> แต่ว่าจม <laughs> วันนี้สองตัวทอด
<laughs>
สี่นิ้วนี่ละ
โอ้ใหญ่เติบอยู่ตัวน่ะ
อืม
กับ
โอ้ปลาอะไรล่ะปลาได้หันเต็มสานี่ล่ะ
อันนั้น อันนั้นก็เอาปลามาปล่อยไว้หั่นล่ะพอได้กิน
ทึ่งปลาเข็งทึ่งปลาขาวทึ่งกุเทศลงปีกายทึ่ง
อ๋อ
ปลานิ่นปลา คอลูกคอกมันมีตัวปีนี้
เออมีปลาค่อเด้อยู่หั่น
บ้านนี้ คูณเดี๋ยวที่